รวมแก๊งดาราวัยรุ่นยุค 90 ไม่เจอกัน 20 ปีโฟกัสดีๆ มีนางเอกหลายคนมาก หลังจากที่เพิ่งเห็นชาชาอันเทอร์เมดนางเอกสาวลูกครึ่งไทย อังกฤษที่เพิ่งบินมาจากอเมริกามาเมืองไทยพร้อมกับลูกๆสองคนมาเยี่ยมบ้านเป็นครั้งแรก และนอกจากจะได้กลับมาเจอครอบครัวแล้วก็ยังได้มาเจอกับเพื่อนๆด้วย โดยล่าสุดก็ได้เห็นภาพชาชาได้พาลูกๆไปเจอกับเพื่อนๆแก๊งดาราวัยรุ่นยุค 90 ทั้งที่เล่น 18 ฝนคนอันตรายและสติแตกสุดขั้วโลกหลังจากไม่เจอกันนานกว่า 20 ปีต่างคนต่างไปใช้ชีวิตกัน และกลับมารวมตัวกันครั้งนี้โฟกัสดีๆ เพราะว่าแก๊งนี้มีแต่นางเอกดังหลายคนในอดีตที่ถูกชักนำเข้าวงการโดยผู้กำกับชื่อดังพจน์อานนท์ที่กลับมาย้อนวันวานพูดคุยกันครั้งนี้ด้วยเรียกว่าแต่ละคนถ้าแฟนๆยุคนั้นเห็นต้องร้องอ๋อและจำชื่อรวมถึงผลงานกันได้แน่นอน ทั้งหญิงชฎาธิรัตน์หรือชื่อเดิมชัชชารุจินานนท์นางเอกเจ้าของเขี้ยวเจ้าเสอ้ำธนิชาดิษยบุตรรวมถึงเต๋าสโรชาที่เป็นขยนโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่า ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยังนะ เหตุจากชาชาพาลูกกลับมาเยี่ยมบ้านเป็นครั้งแรกพี่พจน์จึงได้โอกาสเรียกพวกเรามารวมตัวกันมีแก๊ง 18 ฝนคนอันตรายสติแตกสุดขั้วโลกแต่รวมๆแล้วเราจะเรียกกันว่าเด็กพี่พจน์พวกเราหลายคนไม่เจอกันมานานกว่า 20 ปี แต่พอรวมตัวกันปุ๊บเรื่องราวตอนเด็กก็พรั่งพรูออกมาไหลลื่นสนุกสนานหลายคนเล่นหนังครั้งแรกมาเจอกันครั้งแรกมีประสบการณ์หลายอย่างร่วมกันครั้งแรกเราหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกันทำงานถึงเช้าด้วยกันไปโชว์ตัวต่างจังหวัดด้วยกันแอบหนีไปซื้อขนมด้วยกันเวลาไปกองถ่ายสมัยนั้นเราไม่เคยถาหาความสบายเลยเพราะเราอยากไปเจอกันทำงานที่ได้รับมอบหมายกันอย่างสุดตัวสุดใจเรานอนข้างถนนด้วยกันถึงเช้าโดนดุด้วยกันกลับบ้านสลบแล้วกลับมาเจอกันใหม่ จากวันนั้นเราแยกย้ายกันตามทางชีวิตแต่ละคนเติบโตตามจังหวะของตัวเองถึงจะอายุเท่านี้แต่การกลับมาเจอกันทำให้เราปลุกเด็กน้อยที่อยู่ข้างในมาตลอดให้ออกมาเต้นระบำไปด้วยกันอีกครั้งเหมือนครั้งที่เราได้ทำงานด้วยกันแยกย้ายไปนอนแล้วกลับมาเจอกันอีก